สวัสดีครับ พบกับเจมส์นะครับ เจมส์เกินร้อยอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเจมส์จะพาไปดูรถนะครับ อ่าคูโบต้า Dc หกสิบ plus นะครับของลูกค้านะครับ ทางอำเภอดงหลวงนะครับ จังหวัด มุกดาหารนะครับ ลูกค้าสั่งจองเข้ามา แล้วก็เตรียมสิส่งมอบนะครับ ก็ทำการเช็ค ระบบให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่า จุดไหนที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปเลยครับ ครับผมนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Dc หกสิบ plus นะครับ ตัวนี้ที่เป็นปีห้าห้านะครับ คันนี้ ราคาสิอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ห้าพันบาทนะครับ ยังมารวมค่าจัดส่งนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นของลูกค้านะครับ บ้านโนนทันนะครับ ตำบลชะโนดน้อยนะครับ อำเภอดงหลวงนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ บ่ไก่บ่ไก่เนาะ ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ก็ จองมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับเดือนมีนาคมนะครับสอง พันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มาจองไว้แล้วก็เพิ่งได้คิวเฮ็ดแล้วก็เขาเช็คนะครับเขาเฮ็ดเรียบร้อย ใช้เวลาไปประมาณ อ่า สิบสี่ สิบห้าหมื่นนะครับ อันนี้ ก็ใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งก่อนนะครับก็ เอ่อเข้าไปเบิ่ง สิ่งที่ เปลี่ยนถ่ายให้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลง ได้เลยครับ อ่านี่นะครับ อย่างแรกเลยครับ นิ้วสปริงโครเมียมนะครับ ออเกอร์นะครับใบพัดที่เป็น สีเหลืองนะครับ ใบตัดด้านล่างนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ ไฮดรอลิกนะครับยก กงมันนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ ฝาครอบโมเล่นะครับ ฝาครอบ กระปุกเกียร์นะครับ กระปุกน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับฝาตู้เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ แล้วก็ฝาครอบสายพาน ด้านล่างนะครับเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้นะครับ สายพานเปลี่ยน สองเส้นนะครับ ด้านหลังนะครับ ฝาครอบกระบอกโชคนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ ตูดนะครับ เฮ็ดใหม่นะครับ คันนี้เช็คช่วงล่างลูกปืนมี สี่ สี่โตนะครับ ลูกปืนที่เปลี่ยนออกนะครับ ลูกปืนรูเลอร์สี่โตนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เปลี่ยนออกเรียบร้อยนะครับ เช็คช่วงล่างเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ ถังข้าวนะครับ สีขาวนะครับ สติกเกอร์ใหม่นะครับ อ่า สติกเกอร์ล็อตนี้ผมว่าเพิ่มความคมชัดเข้ามาหลายเติบนะครับ ถือว่า คม คมและเห็นได้ชัดมากๆนะครับ สติกเกอร์นะครับ หลังคานะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิทดสอบเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ อ่าหมุนซ้ายหมุนขวาให้เบิ่งนะครับ สิบ่ได้ลองขึ้นเกี่ยวนะครับ แล้วก็สิบ่ได้ ลองขึ้นเนินเบิ่งนะครับ แต่ว่ารถ อ่าสภาพ ใช้ได้นะครับ คือรถแรงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับว่า อ่าระบบเครื่องเป็นไงนะครับ ครับผม เป็นจังใดกันบ้างครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับ ของลูกค้าอำเภอดงหลวงของเขานะครับ กะมีอย่างเปลี่ยนแปลงแน่นะครับเราก็ได้ไปเห็นกันแล้วนะครับ มีจุดใดที่มันเราทำการเช็คให้ก็ไปเห็นกันแล้วนะครับกะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับก็สนใจรถเกี่ยวนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าสอง นะครับ แปดศูนย์สาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ หรือนะครับไปติดตามทางช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับ อ่าจะมีคลิปวิดีโอให้เบิ่งนะครับ มีการรีวิวรถให้เบิ่งนะครับ อ่าช่อง YouTube ของผมกะเจมเกินร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วกะนะครับ ไปติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับ อ่า Facebook อวตารน้อยนะครับ ผมสิทำการลงนะครับ รูปภาพนะครับ รูปรถคันที่อ่าซ่อมบำรุงเรียบร้อยนะครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับมีให้เบิ่งนะครับ อ่าถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอ่ามีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าอยากสิถามเรื่องหยังนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้โดยตรงเลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็สะดวกก็โทรมาก็ได้นะครับ หรือถ้าผมบ่สะดวกผมก็สิบ่ได้รับนะครับ หรือผมว่างแล้วนะครับ ผมก็อาจสิโทรกลับก็ได้นะครับก็ลองติดต่อกันมาเบิ่งนะครับ สอบถามไว้ก่อนก็ได้นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เจมส์ก็อ่าฝากผลงานไว้แค่นี้ก่อนนะครับอ่าคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งรถคันใดอีกนะครับ ของลูกค้าอยู่ไสอีกนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกนะครับวันนี้เจมส์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ